FC นะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะคะแอดมินก็มาตามความฝันของพี่ทัศน์แล้วก็มาตาม ทะเบียนรถ ก็คือรถแอดมินนะคะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าไก่จิกนะคะ ไก่จิกทะเบียนรถนะคะ เข้า3ตัวโต๊ดแล้วก็ ความฝันของพี่ทัศน์นะคะ พูดถึงศาลด้วยนะคะ วันนั้นเนาะ285 มี FC เม้นมาอยู่นะคะ ว่าเข้าอยู่28นะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนลงก็แอดมินไม่ได้เขียนลงจริงๆนะคะ ค่ะ มาตามต่อกับความฝันของพี่ทัศน์นะคะ มาก็เจอ พี่ทัศน์แล้วก็คุณลุงนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
ค่ะ มาเจอคุณลุงเนาะค่ะ เดี๋ยวไปตามต่อกับพี่ทัศน์นะคะ
ไอ้เรื่องจิตก่อน
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เจ็บคอ
โอ้ไอก็แก๊กแต่นอวันนี้เนาะ
ไข้มา3 วันไม่สบาย
เป็นไข้
ครับ
โอ้
ตั้งแต่วันหวยออก
บ่
ไข้จน กองคุมทรัพย์พญานาคถ่ายทอดสดวันนั้นมาก็ ผมเลยไม่ถ่าย
โค้งสุดท้ายบ่
ครับโค้งสุดท้ายไม่ถ่าย แต่บอกเขาอยู่คือโค้งสุดท้ายได้28แต่มันก็ไม่เข้าเนาะ แต่ถ้า
28ทำไมจะไม่เข้า
ไอ้ 29
<laughs>
ผมให้29 ก็คือตัวนี้
โอ้ให้ 29อ๋อ
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ตัวนี้แต่มันพลาดไปหน่อยแต่255นี่ก็คือ
หัวหมู
หัวหมู
แต่พี่ทัศน์พูด ถึงศาลตายายอ่ะ
สารตายายพูดถึงอยู่
285 บ้านเลขที่285
ครับถ้าช่อง
ก็ถือว่าเข้านะกับช่องมณีค่ะ
มณี พูดอยู่แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้เขียนเด้อ285
ค่ะ
ครับไม่ได้เขียน แต่พอดีมองไปปุ๊บรถ จอดอยู่ตรงนั้นเนาะ
จ้ะ
แล้วไก่ไปจิกทะเบียนรถแอดมินที่ผมบอกว่าไก่จิกทะเบียนรถ อันนั้นมันก็เลย
3ตัวโต๊ะเลย
3 ตัวโต๊ด
โอ้
ครับ
ค่ะ
นี่ก็ฝันเห็นช้าง เมื่อคืน พอดีไม่สบายด้วยเมื่อคืนตัวร้อนแล้วก็นอนฝันว่าเห็นเด็กน้อย
พี่ทัศน์
บวชเป็นพระคือพระเณรนั่นแหละ กระโดดขึ้นบนหลังช้าง ผมเลยบอกว่า ทำไมเด็กน้อยเป็นพระ ทำไมเขาถึงให้ขึ้น ขี่หลังช้าง ผมก็เลยตีเป็นปริศนาออกมา ปริศนาออกมาก็คือ136
136
ครับ ภาษาเขมรก็จะเป็นไรก็คือตีเป็นใบก็คือเลข3เด็กน้อยก็คือ1ก็เลยเอาไป3ตัว136 6 ก็คือ
ค่ะ
ไอ้มือช้างคล้ายๆกับเลข6แบบนี้
โอ
อาตกอย้จอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นครับ
อ่ะเงาะเงาะเวียนะ โอ้
ตีเป็น136
ค่ะเป็น6เป็น9ก็ได้เนาะ
ครับ
136 139 ก็ได้เนาะ
ครับ ก็
6กับ9แทนกันได้
เริ่มต้นก็ให้แค่ตัวนี้ก่อน
ค่ะอันนี้คือฝันดีเนาะ
ครับ
ต่องวดเนี่ยฝันดีมากเลยค่ะ ฝันเห็นสัตว์ใหญ่
เดี๋ยวจะลง2ตัวชุดหนึ่ง
อันนี้คือความฝันของพิทัศน์นะคะ FC เนาะ ฝันก็คือฝันนั่นแหละค่ะเนาะก็ฝันทุกงวดแหละค่ะท่านผู้ชม ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะก็มีฝัน งวดก่อนก็ฝันเห็น หลวงปู่ ให้เอาหัวหมูสองหัวพลาดไปเนาะ
ก็ที่ฝันเห็นหัวหลวงปู่อยากฉันหัวหมูสองหัวให้ถวายตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ถึงได้ถนนเข้ามา
โอ้แสดงว่าผู้โชคดี
ครับ แต่หัวหมูนั้นเขาถวาย9ตรงนั้น2ข้างบน2แล้วก็ข้างล่างอีก5เป็น9 หัว
อืม บ่
ก็พิธีใหญ่อยู่แต่พอดีแอดมินไม่ว่างผมเลยไม่โทรไปที่บุรีรัมย์
ไม่ว่าง จ้ะ จ้ะไปบุรีรัมย์นะคะ
ครับ แต่งวดนี้1 กันยา
1 กันยา
ก็ ให้3ตัวกับ2ตัวก่อนเพื่อ โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าได้มา
อันนี้หนึ่ง
เหมือนลุงบอกเมื่อกี้ว่าต้องมา
<laughs> 136เนาะ
136กับ 95อย่าลืมขึ้นแบบนี้ด้วยเด้อ
ค่ะ 136 กับ 95 ขึ้น19119 3553
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็จับคู่เอาภายใน4ตัว5ตัวนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะไขว้เอาแล้วก็นอนก็ได้
ครับ ครับ
ในทางตั้งก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้คือ
ปกติผมว่าจะเอาตัวเก่ามาลงนะตัวหนึ่ง
จ้ะ
แต่ไม่ลงก็คือ55
อืม
แต่ผมไม่ลงลงแค่นี้พอมันเยอะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
จ้ะ คนมาเยอะไหมคะเนี่ยหลังจากที่
เมื่อวานเยอะแต่วันนี้ไม่ค่อยเยอะ
มีผู้โชคดีบ้างไหมคะ
ครับก็มีครับเมื่อวานมาแก้บนอยู่
อืม เขาได้โชคจากอะไรเนาะพี่ทัศน์
เมื่อเช้า ก็มาแก้บนเอาว่าวมาถวายหลวงปู่ก็โชคจาก เสียงโชคจาก
ดูจากทางช่องบ่หรือยังไงเนาะ
ก็
มาขอเอง
ครับมาขอเองด้วยดูจากช่องด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนถามหาแอดมินเมื่อวาน
อืม
ก็บอกว่าเคยมาไหมทำไมไม่เห็นคลิปเอ๊ะผมบอกว่าเขาลงคลิปทุกงวดเลยทำไมไม่เห็น ช่องมณีกับช่องขุมทรัพย์พญานาคถ้ากระท่อมละสังขารต้องดูช่องมณีกับ ช่องขุมทรัพย์พญานาค
ค่ะเพราะว่ามาทุกงวด
ก็มาทุกงวด
บางครั้งโค้งสุดท้ายแอดมินอาจไม่ได้มา
บางทีผมว่าเขาไม่ได้ติดตามนะดูแต่ไม่ได้กดติดตามไม่งั้นมันไม่ขึ้น
ช่วงวิวตกพี่ทัศน์
ก็น่าจะ
ถ้าวิวตกมันจะไม่เด้งขึ้น
ครับ
ค่ะให้ FC กดเลิกติดตามนะคะกดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่ค่ะแล้วก็กดกระดิ่ง ค่ะ
แต่พอดีผมเสียงไม่ค่อยได้ยินด้วย กำลังฟื้นจากไข้
อืม
ไปหาหมอประมาณ3 วัน
ค่ะ
ก็จะเข้า รัฐบาลไม่เข้าก็เลยไปคลินิกก็หมดไปหลายพันอยู่
อืม อืม
ก็เพิ่งฟื้น
ค่ะ
ครับ
เจ็บป่วยเนาะ
จนไม่ได้ถ่ายทอดสด ที่ขุมทรัพย์มาโค้งสุดท้ายถ้าผมได้ถ่ายทอดสดวันนั้นก็น่าจะถูกเพราะเลขผม
อืม ค่ะ
ขุมทรัพย์พาไปชี้ตรง อะไรนะตรงพื้นซีเมนต์
อ๋อ
852ที่มันเห็นตัวเลข
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไป
อืม
เพราะผมไม่ไหวจริงๆครับ
ไม่ไหวก็คือไม่ไหวอะเนาะ ไปไม่ได้นะคะ
มานั่งเหงื่อแตกอันนี้
FC
เริ่มไหล
มันร้อนด้วยไหม
เหงื่อแตก ครับ
ร้อนด้วยเนาะ
ตัวร้อน
อากาศก็ร้อนด้วยอะแดด
ไป ให้หมอเขาซ่อมให้2 เข็ม
บ่ <chuckles>
ก็เลยพักฟื้นหน่อย
อืม
อันนี้งวดก่อนก็ ก็ที่ผมเขียนก็ถือว่าพลาดเนาะ
ค่ะ
แต่ถูกที่ผมไม่ได้เขียน
แต่ ถูกที่พี่ทัศน์ไม่ได้เขียนที่พี่ทัศน์พูดว่า
ครับไม่ได้เขียน
ปู่ให้มาใกล้ๆกับศาลนี่แหละเนาะ
ครับปู่ให้
มาถวาย
ถวายหัวหมูตรงต้นยี่บกก็น่าจะ ใกล้ๆกับศาลหลวงปู่ก็มีตัวเลขอยู่285ผมก็พูดอย่างนี้แต่ผมไม่ได้เขียนเด้อก็ดูในคลิปเอา
จ้ะ ไม่ได้เขียนลง ก็ถือว่าเข้านะกับทางช่องเอดมินมณีนะคะ
ครับ ครับ ก็ดูในคลิปเอา
ค่ะ
เดี๋ยวออกไปแล้วเอานั้นมาพูดไม่ใช่คือเราไม่จำเป็นต้องออกแล้วเอามาอันนั้นหรอก
ค่ะ
ถ้าออกถูกก็คือถูก
บางครั้ง อาจจะไม่ได้เขียนลงอะเนาะตัวเลขอะนะคะก็ให้
ครับ ครับ
FC ฟังดูด้วยนะคะฟังเวลาพี่ทัศน์พูดอะไรเนาะคุยอะไรก็ฟังด้วยนะคะ
ครับ แต่ผมเคยพูดว่าหัวหมูชุดก่อน
ค่ะ
ที่ฟันอันนั้นหลวงปู่ให้ผู้หญิงขึ้นอันนั้นก็ตีเป็น652อันนั้นก็ถูก3ตัวแต่งวดนี้หลวงปู่ให้ถวายที่ต้นยี่บก
ค่ะ
ก็เลยเน้นต้นยี่บกแล้วก็เลขที่
เนาะ
ครับแต่ถ้าผมเขียนไปมันก็อาจจะ
สอง
ถูกคือเหมือนหลวงปู่ไม่ให้เขียนแหละ
จ้ะให้พูดเอาเนาะ
ครับให้พูดเอา
ค่ะ ให้พูดแล้วก็ให้ FC ฟังนะคะทางบ้านก็มี FC เม้นมาอยู่ว่าที่ศาลเลขที่ศาลน่ะ285เข้าอยู่แต่ไม่ได้เขียน
ครับ
ค่ะทีนี้
แล้วก็มี
พอ FC เม้นมาปุ๊บนึกได้บ่นี่ นึกได้
ผมนึกถึงทะเบียนรถด้วยผมนึกหมด
ค่ะ
ที่ถ่ายแต่ไม่เห็นลงคลิปนอนนะ
ไหนวันไหนเนาะ
น่าจะไม่ลงนะ ที่ไปถ่ายทะเบียนรถ
ลงค่ะลง
ลงไหม แต่ผมไม่เห็น
ไม่เห็น
ครับไม่เห็นใน YouTube
ลงอยู่ดูย้อนหลังได้ค่ะที่ว่าไก่จิกอะนะ
ครับ
ไก่จิกสองคันรถรวดอะ
ครับ
สองคันรวดอะหนูได้ถ่ายแล้วก็ ลงคลิปให้ FC ดูอยู่ ค่ะ ดูย้อนหลัง
เดี๋ยวลืม
ค่ะ
ฝัน เด็กน้อยบวชเป็นพระเณร
ค่ะ
ขี่บนหลังช้างก็เลยตีปริศนาเป็นแบบนี้
ค่ะ
95 กับ 136ครับฝากไว้
ค่ะ 136 139เนาะ
ครับ
9565ก็ได้นะคะ
ครับ
กันนะคะมันแทนกันได้นะคะ
นะ
ค่ะ
แคปไปเด้อพี่น้อง
แคปนะคะ FC แคปไว้นะคะ
<laughs> ก็คนที่ ไม่ได้ดูคลิปเขา ส่งถามในไลน์ผมก็ส่งให้ ตัวเลขที่พื้นซีเมนต์นี่แหละ
จังอยู่ไหมคะพี่ทัศน์นี่
ให้เขา เดี๋ยวไปดูก็น่าจะลอกหมดแล้วแหละ
บ่ เอ้ยมันลอกยังไงเนาะเป็นตัวเลขแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนค่อย หลายสิบคน
อันนี้ที่เห็นที่พื้น
ครับ
อ๋อนี่ไงขาวๆใช่ไหมนี่
ครับนั่นแหละไอ้แดงๆนี่ผมเขียนประดับ
จ้าเขียนให้ชัดกว่าเดิม
ครับ
โอ้2825 852
852 ครับ
โอ้ชัดจริงๆเลย
แต่เขาตัดเล่น
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้นะมันจะเป็นแบบนี้
จ้ะอันนี้ก็คือพี่ทัศน์ถ่ายแล้วก็ส่งให้ FC เนาะ
ครับส่งให้ FC
ค่ะ ที่เป็นเพื่อนกันกับพี่ทัศน์อะนะคะ
เพื่อนในไลน์เขาส่งมา
จ้ะ อ๋อ
ตอนแรกผมว่าให้ดู YouTube ก่อน เพราะว่าดู YouTube แต่ไม่เห็นตัวนี้ผมเลยส่งตัวนี้ให้
อืมค่ะก็ถือว่าให้เข้าอยู่เนาะ
ครับ
เข้าอยู่ดีแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะกับ ศาลตายายนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณพี่ทัศน์นะคะ
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชมที่ยังไม่เบื่อคุณทัศน์มีผิดบ้างถูกบ้าง ก็งวดนั้นผมก็ไม่ได้เขียน
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็จะเขียนตัวนี้แต่อันนี้บางทีอาจจะ ใกล้ๆออกอีกก็จะฝันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันทุกวันเลยแต่มันไม่เกี่ยวกับตัวเลข
จ้ะ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำกระท่อมลาสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะสวัสดีค่ะ